คุณลำพึงมีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านม
ใช่ค่ะ
ตรวจเจอเมื่อไหร่ยังไงครับ
ตรวจเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
ไปเจอเพราะอะไรยังไงครับ
คือคำเอาค่ะ
อืม
แล้วก็ไปหาหมอ หมอเขาก็เลยตรวจเจอแล้วก็นัดผ่าค่ะ
เป็นก้อนเนื้อ
จะเป็นก้อนเนื้อประมาณปลายนิ้วก้อยค่ะ
ประมาณปลายนิ้วก้อย
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่เซนหนึ่งไม่ใหญ่แต่คุณหมอบอกว่าผ่า
จ้ะ เป็นเนื้อร้ายเขาบอก เป็นเนื้อร้าย
อ๋อตรวจแล้วเป็นเนื้อร้าย
จ้ะ
อ่าฮะแล้วให้ผ่า
จ้ะ
แล้วยังไงครับก็
ผ่าแล้วก็ กลับมาพักฟื้นที่บ้านนะคะ
ไม่ต้องไม่ได้ทำคีโม
ก็ผ่าก่อนค่ะแล้วค่อยมา คีโมทีหลังค่ะ
คีโมกี่เข็มด้วยกันฮะ
ตอนนี้ให้ไป10แล้วค่ะ
นี่คือให้ไป10แล้วครบแล้ว
จ้ะ ยังค่ะยังเหลืออีก6 เข็ม
ยังเหลืออีก6เข็ม
จ้ะ
มีอาการแพ้มีอาการอะไรยังไงไหมฮะ
มีทีแรกก็มีอาการแพ้คลื่นไส้อาเจียนค่ะ
อืม
พอมาทานบีมก็อาการดีขึ้นค่ะ พอจากหลังผ่าตัดแล้ว
อ่าฮะ เดี๋ยวผมถามอาจารย์อำไพนิดนึงครับเป็นความรู้ด้วยก็คือโรคมะเร็งถ้าสมมุติเราเจอก้อนเนื้อร้าย การตัดออกไปเฉยๆเนี่ยไม่ได้เป็นการรักษา อย่างเดียวหรือฮะหรือต้องควบคู่กับการให้คีโมด้วย
คือจริงๆแล้วถ้าเราตัดออกได้ทั้งหมดโดยที่ไม่มีเซลล์เล็ดลอดเข้าสู่กระแสเลือด
ครับ
มันก็จะหาย
ก็ไม่จำเป็นต้องให้คีโม
แต่ทีนี้ในกรณีที่เราตัดแบบนี้เราไม่รู้นี่ว่าเซลล์มันหลุดลอดเข้าไปในกระแสเลือดบ้างหรือเปล่า
อืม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 
หรือว่ามันยังคงค้างอยู่ตามริมอันนี้ตัดทั้งเต้าหรือเปล่าคะ
ตัดทั้งเต้าแล้วก็ตรงนี้ด้วยต่อมน้ำเหลืองด้วย
ค่ะ ต่อมน้ำเหลืองด้วยก็แสดงว่ามันอาจจะลามแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
คือขนาดเนี่ยไม่ได้บอกว่า ขนาดนี้ไม่ลามนะไม่ใช่
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าหมอตัดต่อมน้ำเหลืองออกด้วย
จ้ะ
อันนี้อาจ จะยังไม่ลามก็ได้แต่เขาอาจจะตัดต่อมน้ำเหลืองออกไปตรวจว่ามันลามหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะมีอย่างนี้ก็มีเขาจะตรวจต่อมน้ำเหลืองสักหนึ่งต่อมที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ
อืม อืมอืม
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเขาให้คีโมคู่ด้วยก็แปลว่าเนื้อนั้นเป็นเนื้อร้าย
ครับ
แล้วก็ให้คีโมเพื่อที่จะไปกำจัดเซลล์มะเร็งให้หมด นะคะ
อันนี้คือขั้นไหนฮะ
ขั้นแรกค่ะ
ขั้นแรก เออ
ให้คีโมตั้ง16ชุดเลยเหรอ
สิบ
ค่ะ
เพราะว่าไปแล้ว10ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ไปแล้ว10แล้วครั้งอีก6หมายความว่าไปกี่ครั้ง ครั้งแรกไปนี่ได้10หรือว่า
ไปเดือนคนแรกนัดเดือนหนึ่ง3 อาทิตย์ สี่หน แล้วพอครบสี่หนแล้วก็ไป ตอนหลังก็ไปเดือนละสี่หน
อ๋อให้ทีละเข็มให้ยาทีละตัว
สี่ครั้ง จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
อาทิตย์ละครั้งเลย
โอเคค่ะค่ะก็เขาอาจจะให้ไล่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 กันค่ะ
เออ เออฮะซึ่ง อันนี้แค่ขั้นแรก
จ้ะ
ก็ต้องให้คีโมละ
คือขั้นแรกหรือขั้นไหนก็ต้องให้เพราะว่ามันคือเนื้อร้าย
เออเออ เออถ้าไม่ให้จะเป็นอะไรไหมฮะ
ถ้าไม่ให้ถ้ามีเศษเซลล์มะเร็งเหลืออยู่
หมายถึงไม่ให้ไม่ตัดด้วย
ไม่ตัดมันก็ขยายขึ้นขยายขึ้นไปจนระยะสุดท้ายก็เสียชีวิต
อ๋อมันจะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆอืมอืมอ่ะเสร็จแล้วคุณพี่ลำพึงมารู้จักกับบิมได้ยังไงฮะ
ค่ะแล้วมันก็จะลามไปทั่วที่อื่นด้วยไงฮะ
อ๋อพอดีเพื่อนเขาไปเยี่ยมค่ะเพื่อนเขาแนะนำให้ทานบีมสีเขียวค่ะ
ครับ หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้ว
ผ่าตัดแล้วจ้ะ
ให้คีโมไปกี่เข็มฮะ
อันนั้น ยังไม่ได้ให้ค่ะ
ยังไม่ได้ให้
ค่ะ
แล้วเสร็จเพื่อนแนะนำให้ทานบิม
ให้บีมให้ทานไปก่อนแล้วพอทานไปได้ประมาณเดือนหนึ่งก็นัดให้เคมี
อืมอืม
ให้เคมีก็จากที่ เธอให้เคมีเข็มแรกเข็มสองมันจะมีอาการแพ้คลื่นไส้อะค่ะ
ครับ
จากคลื่นไส้อาเจียนกินไม่ได้ทานไม่ได้เลยพอมาทานบีมเข้าก็อาการเริ่มดีขึ้นนะคะ
อืม
ไม่คลื่นไส้อาเจียนไม่อ่อนเพลียอะไรค่ะ
มันเห็นถึงความแตกต่างเลยเหรอฮะ
จ้ะ เห็นเลยค่ะ
คือยังไงบ้างฮะจากเดิมคือคลื่นไส้อาเจียน
อาเจียน มันก็เริ่มน้อยลงเริ่มไม่มีอาการนะคะ
เริ่มไม่มีอาการ
จ้ะ
เป็นเพราะว่าเราปรับได้กับยาหรือเปล่าฮะ
ไม่ทราบค่ะ
<laughs> มีส่วนไหมฮะอาจารย์ครับเป็นไปได้ไหมฮะว่าร่างกายให้คีโมจนชินแล้วไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการ
ใช้ต่อไปก็คงจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
โอ
ก็คงหนักขึ้น้เรื่อยๆแน่นอน
คือถ้าคีโมต่อไปมันจะมีแต่รุนแรงขึ้น
ครับ ครับ แรงขึ้นแน่นอนครับ
แล้วบิมไปช่วยอะไรทำไมคุณพี่ก็ถึงรู้สึกดี
คือการทำคีโมก็คือเอายาเข้าไปวิ่งไล่ จัดการกับเซลล์มะเร็ง
ครับ
นะครับแล้วมันไม่ได้จัดการกับเซลล์มะเร็งเท่านั้นนี่ มันไปจัดการกับเซลล์อื่นๆในร่างกายด้วย นะครับรวมทั้งเม็ดเลือดขาวรวมทั้งเกล็ดเลือด
อืม อืม
วันผลข้างเคียงมันก็จะมีเยอะมากนะครับ
ครับ
ภูมิต้านทานก็จะน้อยลงโอกาสติดเชื้อก็จะมีในช่วงนั้น
อืม อืม
แล้วความทรมานจากการใช้ คีโมก็เนื่องจากผลข้างเคียงเหล่านี้แหละนะครับ
ครับ
ทีนี้ แคปซูลของเราไปช่วยอะไร
อืม
นะฮะก็คือจากการที่เราพบนะครับ ผู้ที่อยู่ในระหว่างทำคีโมแล้วเม็ดเลือดขาวลด
ครับ
หมอไม่ต้องใช้ยาเพิ่มเม็ดเลือดขาวเลยใช้แคปซูลของเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวก็เพิ่ม
อืม
เกล็ดเลือดก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะอาการข้างเคียงมันก็จะลดลงไป
อ่าฮะ
ลดลงไปได้มากๆครับ
อ่าฮะ
ทีนี้
คือ อาจารย์ก็ยังแนะนำว่าถ้าสมมติใครที่เป็นมะเร็งหรือเป็นเนื้องอก
ครับ
ก็จะต้องทำการผ่าตัดตามกระบวนการของคุณหมอที่วินิจฉัย
อันนี้เรื่องผ่าตัดนี่ผมไม่บอกว่าควรจะทำยังไงนะฮะเป็นเรื่องของการตัดสินใจของเจ้าตัวเขาเองนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
เพียงแต่ว่าเราก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มันสามารถสร้าง เม็ดเลือดขาวที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ฉมังมากๆนะฉมังมากๆผมก็อดที่จะพูดถึงงานวิจัยของเราไม่ได้
อืม
ว่าไอ้แคปซูลสีเขียวที่คุณลำพึงพูดถึง
ครับ
4 เม็ดต่อวันกินต่อเนื่อง 15 วัน สร้างเม็ดเลือดขาว TH1 เพิ่มขึ้น 2 เท่า
อืม
เม็ดเลือดขาว TH1 นักภูมิคุ้มกันวิทยาพูดตลอดเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมา เป็นตัวที่ไปเพิ่มให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ฉมังมากๆ
อืม
เมื่อมันเพิ่ม 2 เท่าประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มะเร็งก็เพิ่ม
ครับ
2 เท่า
อืม
นอกจากนี้ ก็มีการเพิ่มขึ้นของ TH17 เพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า
ครับ
นะฮะกิน 4 แคปซูลต่อวันเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วแคปซูล TH17 เนี่ยปัจจุบัน เป็นสิ่งที่นัก ภูมิคุ้มกันวิทยาพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างขึ้นมาแล้วใช้รักษามะเร็ง
อืม อืม
นะ แล้วก็พูดว่านี่แหละคือเซลล์ของอนาคตในการรักษามะเร็งเลย
อ่า
นะครับแต่วิธีการที่ใช้ TH17 มารักษามะเร็งยังทำได้ไม่ได้มาตรฐาน
อ่าฮะ
สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างผลข้างเคียงเยอะบ้างตายไปบ้าง
อ่า
ของเรามันเพิ่ม TH17 5 เท่า กินแคปซูลแค่ 4 แคปซูลเป็นเวลา 15 วัน
อันนี้ฝรั่งบางคนรู้แล้ว
บางคนรู้แล้วเขาตื่นเต้นแล้ว
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่า คณะนักวิจัย Operation BIM ล้ำหน้ากับฝรั่งชาวโลกไป 4 ปีครับ
อ๋อน่า คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมาพูดตอนพี่ลำพึงเองตอนเนี้ย ถ้าเกิดรู้ก่อนหน้าเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องผ่า
จ้ะ
คิดอย่างนั้นไหม
ก็คิดอย่างนั้นนะ
<laughs> แต่ทุกวันนี้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
แต่ ผมอยากให้กำลังใจอย่างนี้ครับ
ครับ
การที่ไปทำคีโมแล้วก็ใช้ของเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ
อืม
มันสร้างความมั่นใจให้จาก 95% เป็น 100% เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอ
จ้ะ
นะโอเคครับ
อ แต่สภาพร่างกายของพี่ผมว่าไม่เหมือนกับคนที่จะต้องให้คีโมแล้วก็มีอาการแพ้รุนแรง
จ้ะ
ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะไม่
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
จ้ะ
แล้วก็เซลล์มะเร็งที่ผ่าตัดไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะคุณหมอ
อันนี้ก็ต้องรอให้จบคอร์สเขาอะค่ะ
อ๋อต้องให้จบคอร์ส
จ้ะ
ถึงก็จะรู้ได้ว่าผลจะเป็นยังไงบ้างแต่ทุกวันนี้รับประทานอยู่ปกติ
จ้ะ ปกติค่ะ
วันละกี่แคปซูลฮะ
สองแคปซูลค่ะสามเวลาค่ะ
วันละ2แคปซูล3เวลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรสากลเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ สำหรับคนที่รักษา คนที่ต้องการดูแลคนในกลุ่มที่เป็นมะเร็งใช่ไหมฮะอาจารย์
จริงๆเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้
จะทานมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร
เพิ่มมากกว่านั้นดีกว่าน้อยเกินไป มากเกินไปไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ อืมอืม
นะครับ เฮนรี่ที่เป็นเจ้าของบริษัท TS17 สิงคโปร์
ครับ
ซึ่งขายผลิตภัณฑ์ของเราสำหรับผู้ป่วยมะเร็งอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ย เขาเคยกินแคปซูลกาซิเนีย14 เม็ดต่อวันเป็นเวลา3 เดือนถามว่าเขากินทำไมกินเพราะว่าอยากจะแข็งแรง เป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็แข็งแรงอะฮะ
แล้วแข็งแรงไหมฮะ <laughs>
แล้วตอนนี้เขาก็จริงๆเขาเป็นคนที่ส่งกรณีของวาเล
อ๋อ
ตที่บอกเป็นมะเร็งแล้วใกล้จะตายเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะแล้วหมอบอกว่าไม่มีทางแล้วแล้ว ภายใน4วันเขาก็ให้8เม็ดต่อวัน
อืม
แล้วก็ดีขึ้นมาภายใน4วันลุกขึ้นมานั่งบนเก้าอี้เลื่อน
อืมอืม
จากที่เคลื่อนไหวไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็ในความปลอดภัยของเขากิน14เม็ดเฉยๆแล้วบอกกินเพื่อจะแข็งแรง
ครับ ไม่มีโอเวอร์โดสอยู่แล้ว
ไม่มีโอเวอร์โดสอยู่แล้ว
เออนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปให้ฝรั่งเขามาหลอกขายเรานะฮะเราเอาความรู้เอาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ TS17 ของเราเนี่ยไปเผยแพร่ให้ฝรั่งเขารู้บ้างนะครับ